10 สิ่งที่คนบางคนต้องเคยทำตอนเป็นเด็ก 1. เอายางล้อรถมาตีใครถึงเส้นก่อนชนะ นี่ไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคนเพราะต้องเลี้ยงให้ตรงแบบนี้ใครเคยเล่นบ้าง ยากนะบอกก่อนอย่างที่ 2 พยายามปิดเปิดสวิตช์ไฟโดยให้ตัวสวิตช์อยู่ตรงกลาง ซึ่งเพื่ออะไรก็ไม่รู้ 3. ตอนดูทีวีต้องสไลด์ปุ่มรีโมทเล่นเรียงทุกปุ่มขาดปุ่มใดปุ่มหนึ่งไม่ได้ 4. ใครๆก็ต้องเคยวาดรูปนกแบบนี้กันครั้งแรกทั้งนั้นแหละเนาะ 5. เจาะยางลบนี่ก็ไม่รู้ว่าทำไปทำไมเหมือนกันสมองสั่งการแบบไม่มีเหตุผล อันต่อมาอันที่ 6 ความรู้สึกตอนเอาดินสอมาเสียบไว้ระหว่างนิ้วนี่มันวูบูลินชัดๆ 7. เราจะนำใบไม้มาฉีกโดยจะเหลือไว้แต่ก้านมันเหมือนโครงกระดูกบอกคำเดียว เพื่อ อันต่อมาอันที่ 8 ซึ่งถ้ามีร่องเราจะเอานิ้วไปตามกำแพงแบบนี้ ใครเคยทำสิ่งนี้บ้าง 9 เกือบทุกคนต้องเคยกดทุกสีพร้อมกันเพื่อจะดูว่ามันออกมาพร้อมกันได้ไหม สุดท้ายมันก็ไม่ออกมานะครับ 10 ขนมในตำนาน ซึ่งถ้าซื้อมาจะกลายเป็นนางรำทุกคน แต่ณปัจจุบันทำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะเขาทำแบนมาก ใครเคยทำสิ่งไหนบ้าง